สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนชั่นสุดสัปดาห์กับสามบกวันนี้ อยู่กับสองบกนะอยู่กับสองบกอีกบกหนึ่งไปไหนครับพี่โอ
ไป โลดแล่นอยู่โน่นกับออสซี่กับจิงโจ้ครับไปไล่ล่าจิงโจ้อยู่แต่ไปสืบราชการลับนะ
โอ้โห อะไรนะจิงโจ้ เฮ้ยที่นั่นน่าสนใจนะ
ไปสืบราชการลับ
มีความลับด้วยไปดูไปดูการเลือกตั้ง นอกราชอาณาจักรอะ <laughs> รู้สึกตอนนี้การเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรนี้วุ่นวายมากนะฮะแล้วก็สัปดาห์สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้าคือเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยไม่รู้จะแบบวุ่นวายแค่ไหน
อ่า อือฮึ
บอกเป็นข้อมูลแบบนี้ก่อนนะครับเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรกับเลือกตั้งล่วงหน้ามีผลต่อการชี้ชะตาด้วยผมผมอินไซต์มา
ถูก
พี่โอก็ทราบบอกว่าก่อนที่จะเอาคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้ามาใส่ตอนนั้นตอนปีหกสองอะ
อ่า อ่า
พรรคหนึ่งพรรคหนึ่งนะ พรรคพลังประชารัฐเสียงทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบที่นั่ง หนึ่งร้อยสามสิบที่นั่งคุณรู้ป่ะข้อมูลนี้เสร็จแล้วพอเอาเอาเลือกตั้งล่วงหน้าเข้ามาใส่เนี่ยเหลือหนึ่งร้อยสิบหก
นี่มันมีผลไง
เออ
มันมีผลรอบนี้ก็มีผลครับตอนนี้เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรกำลังเดินหน้าและสร้างความวุ่นวายมาก
ครับ
เหตุที่วุ่นวายมีอะไรไหมหนึ่งกระบวนการ
ครับ
ต่อมาในต่างประเทศเขายกเลิกเครื่องซีล็อกแล้ว พอเขายกเรื่องเรื่องซีล็อกคุณต้องซีล็อกไอเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนน่ะ
<laughs> เหรอ
เซ็นส่งเข้ามาด้วย
แต่ซีล็อกแล้วทำไมรูปไม่ตรงมันเกี่ยวซีล็อกไหมวางชื่อรูปอะไร
เออ เกี่ยวเกี่ยวหมดครับเขาบอกว่าวุ่นวายมากวุ่นวายและเรื่องของการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรมันจะเป็นกระดานหกผกผันมาถึงเรื่องของการเลือกตั้งใหญ่ครับ
เกี่ยวแล้ว ครับ แน่นอนครับตอนนี้เข้าสู่โค้งสุดท้ายจริงๆต้องบอกโค้งสุดท้ายจริงๆเพราะเป็นสองสัปดาห์สุดท้ายโค้งสุดท้าย สองสัปดาห์สุดท้ายนี้ใครหลุดโค้งเนี่ยอันตรายเลยครับเพราะมาลุ้นกันวันนี้ว่าในเกมนี้เกมแห่งอำนาจสู่เส้นทางการเลือกตั้งนั้นสุดท้ายแล้วใครจะเป็นผู้ชนะ
เป็นฝั่งที่ชนะหรือว่าพ่ายแพ้ก็จะแยกกันเป็นสองส่วน
ครับ อืม ครับ
ส่วนหนึ่งคือประชาธิปไตยที่เป็นบอกว่าก้าวหน้า กับอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งประชาธิปไตยเหมือนกันจะบอกว่าไม่ใช่ประชาธิปไตยไม่ได้นะ
ประชาธิปไตยเหมือนกัน
เพราะมามาจากการเลือกตั้งเหมือนกันประชาธิปไตยแต่ฝั่งค่อนข้างอนุรักษ์นิยมหน่อย
เออแล้วก็
ฝั่งไหนจะชนะ
และแน่นอนครับฝั่งที่เขามองว่าอยู่ในขั้วปัจจุบันคือขั้วรัฐบาลตอนนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
วงแตกแล้ววงแตกนี่ไม่มีใครบอกแล้วครับคือต้องเอายืนยันที่ท่านนายกพูดนั่นแหละคือนายกพูดนี่บอกเลยว่าวงแตกแล้วก็เมื่อวันเมื่อวันไหนวันศุกร์ประชาธิปัตย์พรรคต่างๆว่าที่ท่านนายกพูดถึงไม่ได้เกี่ยวกับผม
เออ เออ
ไม่รู้พรรคไหน
มันเป็นเรื่องของท่านนายกเอง
ใช่ไหม
พูดกลางที่ประชุมคอรมอด้วยนะ
ครับ
ว่าปัญหาตอนนี้ มันไม่ควรที่จะโจมตีกันการมาติติงกันเนี่ยอย่าลืมนะ ทุกท่านอยู่ในรัฐบาลเดียวกัน
เออ
นี่พูดในที่ประชุมคอรมอนะบอกอะไรเราบอกได้เรื่องหนึ่งนายกกำลังบอกว่าคุณอย่าโยนอะไรมาที่ผมคนเดียวดิ
แต่ว่าพรรครัฐบาลเขาบอกว่าเรื่องเรื่องค่าไฟอ่ะท่านก็เป็นประธานใช่ไหมท่านนายกเป็นประธานนะพลังงานใช่ไหม
อ่า ใช่ อ่า
แล้วก็รองนายกที่กำกับกระทรวงพลังงานอ่ะ
เป็นปาร์ตี้ปาร์ตี้
ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์สองไง
เบอร์สอง
ทำอะไรก็ที่ปัญหาที่ผ่านมาท่านก็ตัดสินใจได้เลย
คือตอนนี้อะไรอะไรนะ
ครับ
อะไรอะไรก็ไปที่ตู่ อะไรอะไรก็ไปที่ตู่เพราะอะไรวะ ตู่คือคู่ขัดแย้ง
มันเริ่มขัดแย้งอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าดูจากสาเหตุทำไมพรรคร่วม
อ่า
วงแตกไม่แปลก ไม่แปลกนี่สรุปมาแค่เจ็ดนะผมว่ามีประมาณร้อยสรุปได้แต่เอามาเป็นที่แบบไฮไลท์แล้วกันนะมันปลายเทอมธรรมดาทุกปลายเทอมรัฐบาล
มันมันปลายเทอมแล้วรัฐบาลรักษาการและทุกคนแข่งขันกันครับ
ตั้งก็ ถูกต้องถูกต้อง
ตอนนี้นะคุณจำไว้ในในทางการเมืองนะไม่มีนายกรัฐมนตรีครับ ในทางการเมืองนายกรัฐมนตรีลุงตู่เนี่ยทำหน้าที่อะไรคุณรู้ไหม แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
เออ
พรรคร่วมรัฐบาลมีหน้าที่อะไรรู้ไหมสอยคนที่เป็นคู่แข่งครับ
อ่าเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ข้อแรกเนี่ยจึงเกิดขึ้นแต่เขาบอกว่าหัวใจสำคัญของปัญหาที่ทำให้พลเอกประยุทธ์ต้องออกมาบ่นพรรคร่วมเนี่ย
อ่า คือ
ปฐมบทมาจากนี้ครับ
ถูกต้องครับ
สามปอเนี่ยพอแยกทางกันหรือว่าไม่กลมเกลียวเหมือนก่อนเนี่ยอำนาจพลังหรือว่าบารมีของสามปอเนี่ยหายไป
เราเคยบอก
ใช่ไหม
พี่วีเราเคยพูดบอกว่าสามปอเป็นเสาค้ำยันซึ่งกันและกัน แต่ปัจจุบันเนี่ยสามปอเนี่ยปอที่สองปอกลางเนี่ยหายไปจากสารระบบ
ก็บอกชัดเจนแล้วก็บอกชัดเจนแล้วน่าจะวางมือทางการเมือง
เล็บออฟไปเลย อ่า ปอหนึ่ง
ครับ
กับปอสามเนี่ย มันไม่กลมเกลียวกันอีกพอไม่ไม่ไม่กลมเกลียวเพราะทุกคนมีพรรคของตัวเอง
พรรคร่วมพรรคร่วมก็ไม่ไม่ไม่เกรงใจไง
พี่วีคราวนี้เดิมคุณรวมสามมาเป็นหนึ่งใครล้มคุณไม่ได้
เออ อ๋อ
พอคุณแยกกันนะขอโทษเถอะครับขอเตะสักขาหนึ่งได้ไหม
อันนี้นึกถึงนึกถึงนิทานไม้ไผ่เลยมารวม
ใช่
อ้าวข้อสามข้อสาม คณิตศาสตร์ทางการเมืองตอนนี้ต้องบอกว่าพรรคฝ่ายรัฐบาลเดิมเนี่ยคณิตศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยถ้ายังเกาะกลุ่มอยู่นะถ้ายังเกาะกลุ่มอยู่นะเสี่ยงเป็นฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นแต่ละพรรคเลยดิ้นแยกขั้วครับ
คณิตศาสตร์ อืม ถูก ถูกครับ
ดิ้นแยกขั้วครับ
ตัวใครตัวมัน
ครับ
และพรรคใครพรรคมันส่วนพรรคของฉันต้องดีกว่าพรรคของคุณ
อ่ะต่อไปเนี่ยเดิมก็คิดว่าขั้วรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยต้องเกาะกันอย่าทะเลาะกันเนี่ย
อ่า
ถ้าไม่ชนะไม่เกินสองร้อยสิบก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยสองร้อยสามสิบแล้วก็ให้สวอุ้มเนี่ยแต่แต่ถึงตอนนี้ รัฐบาลเสียงข้างน้อยทุกคนไม่เอาแล้วครับโดยเฉพาะคนในรัฐบาลด้วยกันก็ไม่เอาเพราะจบครับจบ
นี่ นี่ตอนนี้นะเมื่อคืนนะผมมีโอกาสเจอเจอกับบรรดาข้าราชการและนายทหารระดับสูง
อืม
พูดคุยกันถึงเรื่องหนึ่ง โอกาสที่จะเป็นไปได้ในรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย
เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ไหม
ครับ
คุณเชื่อไหม เขายังมีความคิด และความเชื่อ ว่าพลังของสามปอและพลังของลุงเนี่ย
อืม
จะขับเคลื่อนเรื่องรัฐบาลเสียงข้างน้อยให้เกิดขึ้น
ยังคิดอยู่อีกเหรอพี่โอ
แต่เรากำลังบอกว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยโดยหวังสสที่จะเกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ย
ครับ เออ
ในห่วงของการเลือกตั้งเนี่ย ไม่มีพรรคไหนสนับสนุนแน่นอนครับ
ครับ
เพราะถ้าสนับสนุนเท่ากับเป็นการตัดทอนอำนาจอธิปไตยที่มาจากปวงชนชาวไทย
ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าใครสนับสนุน
ไปให้สว
ใครสนับสนุนตรงนั้นก็คือมันคือว่าถอยหลัง
ถูก
ความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยถูกแบบตั้งคำถามเลยอันต่อไปเรื่องปมค่าไฟแพงเนี่ย
ถูกถูก โอ้
มันเป็นปมร้อนใครๆก็ไม่อยากไม่อยากรับแล้วก็หาผู้รับผิดชอบก็ธรรมดา
พี่วีปมค่าไฟนะมันที่โดดหนีกันตอนนี้เพราะค่าไฟแพงใช่ไหม นี่อุ้มแล้วนะ
ครับ
เดือนหน้านะไปดูค่าไฟ เมษายนเนี่ยจะออกมาเดือนพฤษภาพอดีเป๊ะเลย แล้วค่าไฟมันจะแพงกว่าเดิมอีก
และที่
แม้ว่าจะได้รับการลดแต่จำนวนยูนิตเพิ่มขึ้นครับ
ตอนนี้ตอนนี้ต้องลุ้นกกตนะเพราะอดีตกกตเนี่ยอย่างน้อยสองคนนะอาจารย์สดศรีคุณสมชัยบอกว่าอย่าตัดสินใจนะเข้าข่ายไอ้หวังคะแนนนิยมนะ
เออ
อาจารย์สมชัยเสนอบอกว่าควรไปตัดสินหลังวันที่สิบสี่พฤษภา เฮ้ยน่าสนใจนะ มันมีผลทำไมอยู่ๆมาเออต้องดูก่อนว่าตอนนี้เผือกร้อนอยู่ที่กกตนะ
พี่วีพี่วีบิลค่าไฟมันมาวันที่เท่าไหร่คุณรู้ไหม
อะ ทำไม ก็วันที่แปดวะ
วันที่แปดพฤษภา
ก็นั่นไงวันที่แปด
แล้วถ้าบิลค่าไฟมันแพงขึ้นไปจากคนที่เคยเสีย หนึ่งพัน มาเสีย สี่พัน
คือมันแพง
ลุงตู่กลับบ้าน
มันแพงอยู่แล้วมันแพงอยู่แล้วผู้บริหารพรรคของรวมไทยสร้างชาติตกปลานบอกเพื่อนอันนี้ทราบอยู่แล้ว
โอ้โหอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
โดยเฉพาะจากประชาธิปัตย์นะครับ
อันเนี้ย
แคมเปญแคมเปญสองพรรคนำอย่างน้อยก็คือว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยไม่เอาสองลุง
ไม่เอาลุงไม่เอาสองลุงมีลุงไม่มีเราขึ้นติดแฮชแท็กระดับหนึ่งเลย
เออเพราะฉะนั้น
เออ
เพราะฉะนั้นทิศทางมันเป็นแบบนี้พรรคร่วมเลยบอกแนวโน้มเนี่ย เพื่อไทยหรือว่าก้าวไกลไม่เอาสองลุงเนี่ยเราโดดก่อนเราโดดก่อนนี่
เออ ปรากฏการณ์ไม่เอาสองลุงในขณะนี้มันขยายวงครับ
ครับ
ขยายวงขนาดไหนเดิมที่ขยายวงอยู่ที่เพื่อไทย ขยายวงไปที่ก้าวไกล
เออ
ก้าวไกลประกาศเปรี้ยงเดียวมีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเรา ปึ้งเดียวครับตอนนี้เพื่อเพื่อไทยทำไงเพื่อไทยต้องออกมาเปิดปฏิบัติการปิดสวิตช์
ครับ ครับ
สว
อืม
ไม่เอาสามปอ
เออ
เป็นการบ่งบอกว่าสองปอเนี่ย
และ และ
กำลังถูกลอยแพครับ
พรรคกลางๆอย่างไทยสร้างไทย
อ่า
ก็ส่งสัญญาณแบบนี้นะ
โอ้โหชัดเจนเลย
แล้วก็ประชาธิปัตย์บางส่วนก็ส่งสัญญาณแบบนี้นะมาดูก่อนวันก่อนเราเป็นเนชั่นวิเคราะห์ได้ประเมินเขตอย่างน้อยของสองลุงเนี่ยพรรคของสองสองปอเนี่ย
อืม
พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติจะเห็นนะ
ตอนนี้นะสถานการณ์ตอนนี้นะ
พลังประชารัฐเนี่ยสถานการณ์ณวันนี้วันเสาร์นี้เนี่ยเชื่อว่าพลังประชารัฐเขต
อ่า เขต
น่าจะยังมากกว่ารวมไทยสร้างชาติแต่แต่ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยต้องยอมรับว่าของลุงตู่เขาแรงมาก
ถูก ลุงตู่ยังมีคะแนนนิยมครับคะแนนนิยมลุงตู่ยังมีอยู่
อืม
ในเสียงเนี่ยสี่ถึงห้าล้านเสียงเนี่ยมีครับ
ครับ
แต่ว่าสสเขตแพ้พลังประชารัฐครับ
แต่ถ้ารวมกันทั้งสองเขตและปาร์ตี้ลิสต์ต้องบอกว่ารวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์เนี่ยน่าจะนำ
อืม ตอนนี้เหตุที่นำครับกระแสพลังประชารัฐไม่มีครับ
ครับ
กระแสลุงตู่มีกระแสพลังประชารัฐมีที่เดียวครับ คือเขตและบ้านใหญ่แต่บ้านใหญ่ตอนนี้ต้องบอกว่าลุงป้อมกำลังเหนื่อยเพราะไม่มาตามนัด
แน่นอนครับเมื่อเกมมาเป็นแบบนี้เกมสองปอถูกบีบกระแสตอนนี้ไม่มาเพื่อไทยน่าจะอันดับหนึ่งก้าวไกลน่าจะอันดับสองเนี่ยสองปอถ้าจะเป็นรัฐบาลต่อหรือว่าเป็นนายกต่อเนี่ยหรือว่าลุงป้อมเป็นนายกคนที่สามสิบเนี่ยมันต้องปรับแผนจะเห็นการปรับแผนของสองปอและก็บอกให้คิดให้ดีนะต่อไปคือสองปอนี้อาจตอนนี้อาจจะคุยเพื่อที่จะมาคิดใหม่ว่าต้องจับไปเหนียวแน่นแล้วมั้งถ้าต่างคนต่างเดินอาจจะมีปัญหา
ถูก อ่า พี่
อะไรครับ
เราเดินแยกกันไม่ได้หรอพี่
แยก
<laughs> มันต้องมี
แยกกัน
แยกกัน
แยกกันทักจะแย่
แยกกันไม่ใช่เราอยู่นะรวมกันนะเราถึงจะอยู่
ครับ
แยกกันเมื่อไหร่ แพ้แตกครับ
พี่โอวันก่อนเนี่ยมีมีบิ๊กน้อยยืนหลังลุงลุงตู่มีอะไรไหม
นี่ผมกำลังสืบอยู่นะ
เหรอกำลังสื่ออยู่
ผมกำลังสืบอยู่นะ
<laughs> บิ๊กน้อยยืนหลังตู่
บิ๊กน้อยนี่บิ๊กน้อยนะกระซิบนะ
ไม่ต้องเฮ้ยไม่ต้องพูดเสียงเบาได้ยินหมด
พลเอกวิทย์
เออ
เทพหัสดินณอยุธยาคือคู่แข่งผบ.ทบ.กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เออ
บิ๊กป๊อกเนี่ยเลือกพลเอกประยุทธ์
เออคุณพูดเสียงดังก็ได้ครับ
แต่ตอนนี้นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราเห็นภาพหนึ่ง บิ๊กน้อยเนี่ย
อืม
ไปอยู่ข้างหลังนายก
เหรอ
มันไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นมาแต่มันบอกเราได้เรื่องหนึ่ง ว่าแนวคิดว่า
ครับ
รวมกันเราอยู่อ่ะมันน่าจะมีอยู่นะ เออ
ทิศทางของลุงป้อมตอนนี้หลังจากที่ปรับไปปรับมาปรับเปลี่ยนเนี่ยค่อนข้างจะเจนเลยว่าจะเดินในทางเนี้ยก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ยชัดแล้ว
แม้ว่าพิธาจะบอกว่าถ้าก้าวข้ามความขัดแย้งมาคุยกับคู่ขัดแย้งได้ไหม
เพราะเดิมเนี่ยเริ่มจากก้าวข้ามความขัดแย้งก่อนเขียนจดหมาย
อ่า
เฟซบุ๊ก มาโอ้เป็นหลายฉบับเสร็จแล้วก็ปรับว่าจะไม่เอากับเพื่อไทยจะไม่จับมือก้าวไกลใช่ไหมชักไม่ดีชักไม่ดีเลยปรับมาใหม่แล้วชัดเจน
ใช่ แต่แต่ลุงป้อมยังมีจุดยืนเหมือนเดิม
ครับ
ตัวเลข
อยู่ที่ตัวเลข
หลังการเลือกตั้งมาว่ากัน มาว่ากัน
อืม
ลุงป้อมยังยึดโยงกับเรื่องของระบอบประชาธิปไตยผ่านตัวเลข
เออ
ลุงตู่ละ ตอนนี้เครียด
ลุงตู่ตอนนี้ถ้าบอกว่าอย่างที่บอกคือเอาปาร์ตี้ลิสต์ให้มากที่สุดและเป็นครั้งแรกนะที่ลุงลุงตู่ยอมรับว่าเครียด
อ่า
ทานยานอนหลับแล้วก็น้ำหนักลดไปหกกิโลเนี่ยไอ้พี่โอเห็นลุงตู่ล่าสุดเนี่ยผอมลงหกกิโลนะลดไป
ผอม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  ผอมผอมผอมปกติท่านเป็นคนที่มีพลัง
น่าจะเอา ใช่ไหม
ท่านเป็นคนที่มีพลังแต่ตอนนี้ผอมซูบซีดบอกว่าเครียดนอนไม่หลับผมไม่รู้ว่าที่นอนไม่หลับเพราะอะไร
ครับอืม
แต่ผมจับใจความได้ว่าที่นอนไม่หลับเนี่ย มันมีปัญหาว่าด้วยเรื่องเป้าหมายครับ
ใช่ไหม
เป้าหมายที่มีไว้พุ่งชนน่ะ
นี่ พี่โอดูนี่
ชนไม่ได้
พี่โอดูประโยคนี้พี่โอจะรู้ว่าเครียดเครียดไหม
อืม
ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
เอ้าคุณคุณอ่านแค่นี้เองคือผลการประเมินเชิงเลือกตั้งตอนนี้
เออ เออ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยถ้าเทียบกับอีกหลายพรรคเนี่ยอีกหลายพรรคก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าได้หกสิบ หกสิบห้า สี่สิบ สองร้อยเท่าไหร่แต่ของรวมไทยสร้างชาติเนี่ย น่าจะประเมินยากอยู่ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยก็ต้องมาดูคะแนนเสียงว่าใครได้มากใครได้น้อย
เออ
ถึงจะเป็นแกนในการจัดตั้งรัฐบาล
นี่
เออ
เราอะพี่วีเคยพูด พี่วีพูดชัดที่สุด
ว่า ชัดเหรอ
บอกว่ายังไงไหม รวมไทยสร้างชาติคือพรรค ที่ใช้ต้นทุน พลเอกประยุทธ์มากที่สุดครับ
อันนี้ใช่
และใช้ทั้งชีวิตครับ
ก็ถามผมถาม
และเดิมพันจากการใช้ต้นทุนพลเอกประยุทธ์เนี่ย คือเดิมพันชีวิตในทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์เลย
เอาง่ายๆนะ
ไม่เครียดหรอ
พี่โอคิดง่ายนะเขาบอกถ้าใช้ต้นทุนมากๆแค่เอาเนี่ยกัน
อ่า
ถอดลุงตู่ออกมา
อ่า
จากรวมไทยสร้างชาติคุณจะเห็นอะไร
เออ ผมเห็นผมเห็นแค่
เห็นอะไรเห็นอะไร
แค่โครงครับ
เพราะฉะนั้นรวมไทยสร้างชาติมันเคลื่อนโดยแกนและต้นทุนของลุงตู่ทั้งหมด
ถูก
แต่แต่พลังประชารัฐล่ะถ้าถอดลุงป้อมออกมาพอเห็นอะไรไหมพอยังมียังมีทีมเยอะนะ
ยังยังมียังมี
พอมีบ้าง
ยังมีบ้านใหญ่อยู่
แม้ว่าลุงป้อมจะเป็นศูนย์กลางของจักรวาลก็ตามแต่ไม่เหมือนลุงลุงตู่ลุงตู่ถอดออกมาเนี่ย
อ่า ถอดออกมาไอ้นี่ไอ้นี่พึบเลยนะ
เหมือนกับ เหมือนกับปิดสวิตช์เลยนะ
ใช่
เพราะนั้นถึงตอนนี้มาดูการคาดการณ์สสห้าร้อยที่นั่งนะครับ
อืม
จากเนี้ยณเวลานี้แล้วกันกระแสตอนก่อนสองสัปดาห์เนี่ย
เอาแยกสองฝั่งนะฝั่งหนึ่งคือฝั่งผม นี่คือฝั่งอนุรักษ์นิยม
ครับ
ประชาธิปัตย์จะอยู่ประมาณนี้ห้าสิบห้าภูมิใจไทยตอนนี้ลดลงเขายอมรับกันว่าเป้าหมายที่บอกว่าร้อยเนี่ยตอนนี้ระดับหกสิบเจ็ดสิบ
ครับ
ยังเหนื่อย
ครับ
ระดับมันน่าจะอยู่เนี้ย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันก่อนแกนนำภูมิใจไทยคนหนึ่งโทรมาหาผมเลย
บอกว่า
พี่วี
อ่าฮะ
เจ็ดสิบ
<laughs> เห็นไหม เห็นไหม
เจ็ดสิบเจ็ดสิบไป
เจ็ดสิบยังยืนยันแต่ตอนนี้เขาทำโพลบอกว่ากลุ่มที่
เออ เออนี่น่าสนใจ
เกินห้าสิบ top up ไปสู้เลยกลุ่มที่ต่ำกว่าห้าสิบ ไปเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลย
อ๋อ
แต่กลุ่มที่ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงโพลนะ
เออ
อันนี้เติมอันนี้มีโอกาสชนะ
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติประมาณ สามสิบ สามสิบห้า
พลังประชารัฐ
ไม่เกินสี่สิบครับ
พลังประชารัฐน่าจะน้อยกว่ารวมไทยสร้างชาติ
น้อยกว่าแล้ว
อ่าชาติไทยพัฒนาก็น่าจะสิบสอง
อ่า
อ่ะมาฟังมาฟังนี้ก่อนมาฟังอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อไทยตอนนี้ต้องบอกว่ายืนระดับนี้
เออ
โอโอเคไหมระดับนี้
ใช่
สองสามศูนย์ผมว่าสูงนะ
ใช่
บางคนบอกว่าต้องสองห้าศูนย์บอกในสถานการณ์ที่ก้าวไกลแรงแบบนี้นะเพื่อไทยสามารถยืนแบบนี้นะดีมากๆ
นี่ ตอนนี้เขาบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยเมื่อคืนผมก็เจอนะ
ครับเยอะอีก
เจอเจออีกเจอแกนนำนี่แหละ ปรากฏว่าตัวเลขที่ยืนยันแน่นอนตอนนี้สอง ร้อยยี่สิบแน่
คือตัวยืนเหรอ
ตัวยืนเลย
หมายถึงสองร้อยยี่สิบในกระเป๋า
สองร้อยยี่สิบยืนแล้ว
ส่วนจะมากกว่านี้ไม่มากกว่านี้แคม
มันอยู่ที่ก้าวไกล
มันอยู่แคมเปญสุดท้ายแล้วก็อยู่ก้าวไกลก้าวไกลตอนนี้ก็บอกหกสิบห้าเป็นตัวยืนเลยนะเหมือนกันถ้าเพื่อไทยสองสามศูนย์ก้าวไกลยืนที่หกสิบห้า
ใช่ พิธาบอกว่าจะร้อยหกสิบแต่ร้อยหกสิบคือเป้าหมาย
ครับ
ร้อยคือตัวที่คาดหวัง
ครับ
แต่ตอนนี้ความเป็นจริงมันจะตกที่หกสิบห้าหรือเจ็ดสิบครับ
แล้วมาดูนอกจากเพื่อไทยก้าวไกลแล้วมาดูฝั่งนี้บ้างประชาชาติเนี่ยหกเนี่ยโอเคนะ
หกถึงแปดคน
เขตเนี่ยเขาฐานที่มั่นอยู่ที่สามจังหวัดก็
เขาบอกว่าประชาชาติตอนนี้กำลังเจออะไรอยู่บางเรื่องครับ
ครับ
นั่นคือไม่รู้ใครไปถอดสมอออก
ชาติพัฒนากล้าเนี่ยก็เขตเขาน่าจะสองถึงอ่าสองถึงสาม
เนี่ย อ่า
ปาร์ตี้ลิสต์ก็อยู่ที่หนึ่งที่สองก็ประมาณนี้นะครับเสรีรวมไทยก็สี่ถึงห้านะ
ใช่ อ่า
ไทยสร้างไทยนี่ห้าได้ไหมน่าจะอยู่นะ
ห้า ห้าหกห้าหกได้
ห้าห้าห้าหกนะ
เนี่ยตัวเลขก็ประมาณนี้ครับ
ยืนประมาณนี้แหละครับอืม
แต่พอตัวเลขประมาณนี้ปุ๊บมันก็จะแบ่งขั้ว
ครับ
พอแบ่งขั้วปุ๊บแคมเปญชุดสุดท้ายยังไม่ออกครับ
ครับ
ตอนนี้เพื่อไทยดูตื้อตื้อ ตื้อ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 แต่ ก่อนถึงอาทิตย์สุดท้ายมันจะออกหมัดเด็ดที่สุดเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจเช่นเดียวกับก้าวไกล
ครับ
และเมื่อนั้นการเมืองจะแบ่งสองฝ่าย
แน่นอนครับเขาบอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยถ้าจะจัดตั้งเนี่ย ต้องเกินสามร้อยสิบ สามร้อยสิบเป็นฐานแบบต่ำที่สุดนะ
เพราะต้องการบล็อกเสียงสว
สวสวเทอมสุดท้ายปีสุดท้ายก็
อ่า
ก็ต้องโหวตมามามาเยอะแหละ
นี่ปีสุดท้ายอะสวนะยิ่งต้องใกล้ชิดนะ
ครับ
เพราะช่วงสุดท้ายเนี่ย ถ้าใครคุมสวได้คนนั้นชนะ
เออ
แต่สวจะชนะเสียงอธิปไตยจากปวงชนชาวไทยไม่ได้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเกมตอนนี้ดูว่าฝั่งไหนจะลากไปสักสองร้อยเจ็ดสิบก่อนแล้วค่อยไปลุ้นเอา
เมื่อกี้พี่โอบอกว่าไปเจอข้าราชการยังคิดเรื่องรัฐบาลเสียงข้างน้อยใช่ไหม
อ่า อ่าฮะ
เอาแบบคณิตศาสตร์ทางการเมืองง่ายๆก่อนแล้วกันถ้าเกิดกรณีของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยรวมกัน มารวมกันเนี่ย
อ่า อ่า
จะได้เสียงเท่าไหร่นี่คิดโดยพื้นฐานณเวลานี้เมื่อกี้ตัวเลขเห็นแล้วนะ
เท่าไหร่ครับ อ่า
ประชาธิปัตย์ห้าสิบห้าภูมิใจไทยห้าสิบสามรวมไทยสร้างชาติสามสิบห้าพลังประชารัฐสามสิบ พรรคชาติไทยพัฒนาประมาณสิบสองถึงสิบห้าเนี่ย
รวม
มันยืนเท่านี้ครับพี่โอหนึ่งแปดห้าเอาสวสวเอาสวไปอุ้มสามเจ็ดหก
เออ
ไหวไหม
นี่ถ้าคิดแบบนี้นะ
ครับ
เท่ากับข่มขืนประชาธิปไตยครับ
ครับเพราะฉะนั้น
เอาสวมาข่มขืนประชาชนครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแนวทางอย่างนี้อย่าคิดเด็ดขาดในรวมเมื่อกี้นะผมผมบอกให้เลยผมเชื่อว่าประชาธิปัตย์ไม่ยืนอยู่ฝั่งเสียงข้างน้อยแน่นอน
ไอ้นี้เราคิดเราคิดว่ารวมก่อนเพราะประชาธิปัตย์
อ่า
คุณจุรินทร์ให้สัมภาษณ์กับเราแล้วว่าไม่เอาครับ
เห็นไหม
ยืนกับรัฐบาลเสียงข้างมาก
ถูก
เออใช่ไหม
ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่มันเป็นกระสุน
ครับ
กระสุนเนี่ยมันยิงไปที่เดียวพี่วีตอนนี้คุณสังเกตไหม
ยิงไปที่นี่
ยิงไปที่ใครรู้ไหม
ลุงตู่ไง
นี่
เพราะตอนนี้แคมเปญที่ลุงตู่พยายามบอกแล้วดึงคนเนี่ยก็คือว่า ต้องไปต่อเพราะอะไรเพราะประสบการณ์
เออ
ทำมาแล้วถามพี่โอสิเวลาพี่โอขึ้นเครื่องบินอ่ะต้องการกัปตันเพิ่งจบใหม่หรือว่ากัปตันเก่าแก่
อ๋อนี่คือประชาธิปไตยนะคุณจำไว้นะลุงลุงตู่เนี่ยยกในเรื่องของประชาธิปไตย
ครับ
เป็นประชาธิปไตยที่จะอันตราย ในระบบการเลือกตั้งคนหนึ่งมีประสบการณ์ด้านการบินอีกคนหนึ่งไม่มีประสบการณ์ด้านการบิน ถ้าคุณเลือกคนที่ไม่มีประสบการณ์ด้านการบิน
ครับ
เครื่องบินคุณบินไปเนี่ยผมรับรองเลยประชาธิปไตยโหวตทางฝั่งเนี้ย แต่มันไม่เคยบิน
ครับ
เมื่อไม่เคยบินคุณขึ้นเครื่องบินคุณก็ตกเครื่องบิน แต่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่ายังไง
นี่
ลุงพาบินวนมาแปดปีแล้ว
คือเป็นกัปตันก็จริงนะแต่ลุงเนี่ยบินพาไปไอ้นี่กัปตันจริงใช่ไหมนี่กัปตัน เอฟ สิบหก อ่ะ
ใช่
คุณสิทธาธิวารีเนี่ยนี่กัปตัน เอฟ สิบหก บอกว่าลุงพาประเทศบินวนมาแปดปีคิดว่าตัวเองบินเก่งแค่ไหน
เออ
ถึงปลายทางตายยกลำ
นี่ไง
ไม่มีใครอยากไปด้วยหรอกครับและก็ล่าสุดที่นครศรีธรรมราชเนี่ยคุณเศรษฐาก็ไปพูดนะ
ก็ว่าไง
ว่าผมเนี่ย อาสาเป็นนายกไม่ใช่อาสามาไปเป็นกัปตัน
อ่าเห็นไหมการเมืองมันเป็นแบบนี้ตอนนี้ ลุงตู่ก็โดนเขาเรียกโดนกระสุน พิธาก็กำลังโดนกระสุนครับโดนกระสุนว่าไงว่าด้วยเรื่องเลี้ยงแกะคุณเห็นไหม
ครับ ครับ
ตอนนี้ประเด็นทางการเมืองจะหาจุดอ่อนของแต่ละคนมาโจมตีและสร้างความศรัทธาให้กับประชาชนครับ
ก็บอกว่าในช่วงโค้งสุดท้าย สองสัปดาห์สุดท้ายเป็นไฮไลท์สำคัญที่จะชี้ชะตาว่าเกมนี้ใครจะชนะแต่ครับ เบรกหน้าเราสามบกได้มีโอกาสสัมภาษณ์ exclusive พิเศษพิเศษกับว่าที่นายกจากเพื่อไทย
อืม
เศรษฐา ทวีสินครับ